นวนิยายออกใหม่ หก เล่ม ระทึกขวัญจัดเต็ม เข้มข้นจนบทสุดท้าย ถ้าเป็นไปได้ พี่ออกจากบ้านหลังนี้ไปเถอะครับ เพราะถ้าพี่ยังอยู่บ้านหลังนี้ มันจะทวีความน่ากลัวขึ้น เพราะที่ไหนมีความตาย ที่นั่นจะไม่มีความสุข
อยากรู้จะบอกให้ก็ได้ คอนเซปต์ของปาร์ตี้ก็คือ พวกมึงทุกคนต้องตาย
คุณทำให้ตี้ต้องตาย ถ้าคุณไม่ส่งเขาไปเป็นสายลับมันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ แล้วเป็นไง คุณชดใช้ได้ไหมกับสองชีวิตที่ต้องตายไป
ความลับย่อมไม่ควรถูกเปิดเผย เพราะหากมีผู้ใดล่วงรู้ก็ไม่ควรเรียกมันว่าความลับ ดังนั้น ผมย่อมไม่มีทางให้ใครรู้ความลับของร้านเด็ดขาด
คุณควรเล่าประวัติที่มาของที่นี่ให้ฉันฟัง และบางที เรื่องน่ากลัวเหล่านั้นถ้ามันเกิดขึ้นจริง ฉันพอจะมองเห็นจุดขายให้บูติกโฮเทลที่แสนจะธรรมดาของคุณ
เมื่อสองปีก่อน ไอโชดึกมันก็เอาเรื่องของยายหันตาที่ตายปริศนาในตึกมัน มากระพือเรียกลูกค้าให้ไปสืบเหมือนกัน พี่กะจะใช้วิธีนั้น ลูกค้าจะต้องมาช่วยเราสืบบ้าง ว่าตกลงอีผีบ้านั่นมาจากไหน